สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับ Non Nori วันนี้เราอยู่กับเกมแดกจุดนะฮะ อันนี้เล่นในระบบ Android นะ ซึ่งสามารถโหลดได้ รอยนำ googleplay นะ ก็ โอ้โหจุดตรงนี้เยอะมากงำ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  งำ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  งำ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  รู้สึกดี แบบว่าเกมนี้ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ มันต้องเล่นแต่ในเน็ตฮะ ถ้าไม่เล่นในเน็ตนี่คือค้างอ่ะ อ้ายอ้ายแหลกอ้า ดูดมา โคตรเกลียดอะตอนที่มันแบบว่าแยกเซลล์ออกมาแบบเนี้ย เนี่ย ไม่ใช่แบบนี้สิ แบบแตกตัว เนี่ยแตกตัวแบบเนี้ย มันแตกตัวแล้วมันก็มากินตัวเราอะ น่าเกลียดมาก แล้วเราก็ตัวหดลงด้วยนะ อ้ายอ้อยแหละ ดูมันดิมันจะมากินเกาอ่ะ ดูด ผสานร่างเร็ว ใหญ่ขึ้นละ แดกมันเลยค่ะแดกมันกูจะฆ่ามึง ใครเนี่ย เงียบ เฮ้ยค้าง โอ้โนค้างอ่ะ เฮ้ยทำไงดี เฮ้ยมันค้างว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ หลุดเลย ไม่นี่ฉันต้องตัวเล็กอีกแล้วใช่ไหม เนี่ยแหละข้อเสียของมันก็คือเน็ตแบบเน็ตกระตุก เน็ตกระตุกแล้วมันก็ ค้างอะ ทำให้เราไม่สามารถไปไหนได้เลยแล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่จากตัวที่ใหญ่แล้ว กินมัน ดูดเข้าไป โอ้ย โอ้ยขำ อย่าเข้ามานะ อย่านะ อะฮืออะฮือ อะไรอ่ะเมื่อ ไอตารางแถบ ไอ1 2 3ด้านขวานี่ก็จะเป็น รายชื่อ อย่าสิ เอริ เอริใคร อะฮืออะฮืออย่ามากินกู อย่านะ อย่า อย่า อย่าอู้ โอ้ทำไมฉันมาเกิดในที่ว่างเปล่าแบบนี้นะอ๋อฮะ เงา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  Don't eat me ฮิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคกันต่อ จุด มาแล้วฉันมาแดกเธอแล้วนะ แดกจุด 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 อ้าว <laughs> อีตินมา เกมนี้ ไม่รู้จะหาลิงก์มาจากไหนนะ ไปหาเขียนว่า Agar ใช่ไหมใช่เกมไอชื่อเกมนี้ปะอ่านว่าอะไรนะ เดี๋ยวสิ โอ้ยโอ้ย ฉันจะกินมัน ไม่รู้ว่าอัดแล้วค้างไหมนะ ใช่ไหมครับ ถ้าอัดแล้วค้างนี่เศร้า แต่ฉันอัดมาเร็วอ่ะ คาเมน อะไรคือคาเมนคะ เดี๋ยวฉันจะกินแก เออมานี่ มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้นะ เออ ไม่เป็นไร ฉัน กินจุดพวกนี้ก็ได้นะ โลต้า2เออ เกมนี้ซึ่งจะบอกว่าเล่นยากมาก เพราะว่าแบบว่าเรากดทีมันไปของมันเลยอะ เรากดสมมติเรากดไปข้างบนใช่ไหมมันก็ตื้อตรงไปเลยอะ อะไรอะมึงจะมากินกูเหรอ มึงไม่มีทางกินกูได้หรอกนะเพราะกูตัวเท่ามึงอะ อ่าฮะเงียม เห็นไหมกูบอกแล้วกินไม่ได้ ดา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  ตอนนี้ก็บ่าย 3นะ Oh my god อ้า <laughs> โอ้ย อยู่ดีๆก็ขำเอง ไอ้เขียวๆคืออะไรอะ <laughs> โอ้ย ทำไมต้องแกล้งกันด้วยอ่ะ ตอนนี้ฉันเป็นอันดับที่ 39 ของอะไรนะ ของเซิร์ฟนี้ อีนี่มึงจะกินกูกูรู้ อย่าก็นะ มูน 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 ตอนนี้มูนเป็นอันดับหนึ่งนะ 24 ชั่วโมงของมาริโอกับลี ลี ลีอ้า โอ้ยตกกระจายอ่ะ เมื่อกี้มันแตกตัวออกมาได้อะเออรู้สึกดีอะมันแตกตัวออกมาได้ เหมือนชุมชนเกย์อะ <laughs> ขำ โอ้ เสียงขำกูโคตรกวนตีนอะ ยำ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  ก็ขออภัยสำหรับคำหยาบนะฮะ ยำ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  ไม่หยาบมันอยู่ไม่ได้ยำยำ <laughs> โอเคงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย